นี่ลาบปลาตองกาย พ่อใหญ่สายกินแล้วมันก็แซ่บดอกแล้วไปกินไปอืมอืม ผักโหระพา อืม สวัสดีครับ สวัสดียามเที่ยงๆพี่น้อง อ่ามื้อนี้พ่อใหญ่สายเจ้าเก่าเจ้าเดิม ก็ มีลาบปลาตองกายมื้อนี้เอ่อมีมะระมีกระเทียมหอมผัก เออผักกระโดนผักกาดอืมพ่อใหญ่ก็สิมากินมี เอฟ ซี เพิ่นเอาปลาตองกายมาให้พ่อใหญ่อืมลาบกินมื้อใดเพิ่นว่าพ่อใหญ่สายคือจั่ง กินแซ่บดีเอาปลาตองกายไปลองเบิ่งอืม ที่ขาดบ่ได้ก็น้ำสวรรค์ล่ะให้พ่อใหญ่ลองเบิ่งก่อน เอ้ย จวดครับพี่น้องเอ้ยอืม นี่ลาบปลาตองกาย อืม อืม พ่อใหญ่สายกินแล้วมันก็แซ่บดอกแล้วไปกินไปอืมอืม กินไปก็ไล่ไปล่ะครับฝูงบินต่ำก็ มากวนแด่ อ่าปลาตองกายปลามูล อืม มะระ กินกับมะระพี่น้องเอ้ย ขมอมลอมมาโลดพี่น้องมะระ แต่ปลาตองกาย หน่อยเลยจะได้กิน ปลาตองกายก็มาแต่มูลอ่าแกงกับบักพริกแดงๆแด่ มันบ่เผ็ดก็เอานี่ล่ะคือเอาอืมพริก วิถีชีวิตบ้านนอกเราพี่น้องเอ้ยก็กินไปจั่งซี้ล่ะอืม อาหารงานเที่ยง ด้นๆได้จั่งสิพ้อเทื่อหนึ่งปลา ตองกาย อืม ใส่กระเทียม อืมก็พี่น้องเอ้ย มันกินในกันพี่น้องเอ้ย มันเสียง เหงื่อแตกตาได้หมดนี่ก็ได้ อืม อืมตาเราก็กินให้มันกินแบบนั้นละ อืม ลูกว่าลูกสาวกับ แม่บ้านเราก็เฮ็ด ให้กิน อืม อันอันก่อนเอาน้ำจะหวานลองเบิ่งแด่จักหน่อยอืม เหงื่อก็ไหลคักได้บาดเพิ่นฮอด มันบ่จวดเดี๋ยวให้พ่อใหญ่ลองน้ำสวรรค์อีกเบิ่งจักหน่อย อ๋อ บัดนี้จะแม่นคักบาดนี้ ลวงแห้งคักบาด พี่น้องเอ้ย อ่า มากินกับพ่อใหญ่อืม มาลากับตอนคัก อืม อืม มาลาก็เป็นยาเด้ สมุนไพร แก้อันใดบ่ฮู้ดอกพ่อใหญ่สายกินไปเมื่อแล้วลูก จักยาแก้หยัง อืม บรรยากาศก็ร้อนๆเออ ลูกก็หลายๆโควิดก็ระบาดพี่น้องเอ้ย เออ สู้ๆไป เออป้องกันเนาะ อืม พ่อใหญ่สายเป็นกำลังใจให้ทั่วประเทศนั่นล่ะเออสู้ๆไปกับโรคโควิดก็ได้ หลายรอบหลายหยังโพด ยังไงก็ย้านคือกันล่ะ อืม กินไป เบิ่งโตโตเบิ่งเจ้าของไปนำอืม ผู้ที่ป่วยนอนอยู่ก็อ่ากดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่สายนำแหน่ก็ได้เบิ่งอืมมีกำลังใจ อืมพ่อใหญ่ก็กินให้เบิ่ง ก็เบิ่งไปก็สู้ไปนี่ อย่าไปคิดมันมากมายก่อนอืมพ่อใหญ่สายก็บ่ได้คิดดอก อืม อ่า แซ่บคักพี่น้องเอ้ยอืม ผักโหระพา อืม ยำเข้าไป โหระพา แซ่บคัก อืม น่ะก็ต้อง ตามด้วยข้าวเหนียวแหน่ อืม ผักกระโดนบ้านตาเฮา มันมัน พ่อใหญ่สายเราคนกินเลง กินบ่สาได้พี่น้อง บ่แม่นกินน้อยๆเลย พ่อใหญ่กินอย่างคักมันเกลี้ยงเหือเอออะไรจ๊ะ ถือน้ำสวรรค์เป็นสองดอกแล้วพ่อใหญ่อันนี้ตาย เหงื่อแตกซะ เพิ่นได้กินลาบปลาตองเพิ่นแซ่บติล่ะ ลาบปลาตองกาย อืม อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อืม เออ ดีคัก อืม ยำขอไปพัก ปรุงบึ้งตำก็ บ่ค่อยปานใดดอกพี่น้องเอ้ย พวกผักมันขาดบ่ได้มันเป็นสมุนไพรเด้อืมผักคือหอม กินอืมอืม บำรุงร่างกายอืม กระเทียมกินเข้าไปนี่กระเทียมนี่ต้านโควิดได้เด้พี่น้องเอ้ยกินเข้าไปกระเทียมอืม นะ อืม นะอืมตาม แซ่บครับพี่น้องเอ้ยมันพ่อใหญ่สายแล้วก็ กินแล้วก็ยาน้ำพ่อใหญ่สายก็กิน กดไลค์กดแชร์ให้เรานำแหน่เห็นพ่อใหญ่สายกินน่ะเบิ่งใหม่ๆผู้แฟนคลับเก่าๆกะ เอฟ ซี เก่าๆก็เบิ่งพ่อใหญ่สายเออ เฮ็ดภารกิจแล้วพ่อใหญ่สายก็สิไปหาทำงานพ่อใหญ่สายเด้งานพ่อใหญ่สายมันหลายอืม คลิปหน้าเออจะค่อยพ้อกับพ่อใหญ่สายใหม่เออสวัสดีครับ